จานแรกที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นแกงชื่อว่าแกงข้าวคั่ว มีข้าวคั่วนะคะ มีกะปิ มีพริกแห้ง มีเกลือ หอมกระเทียม แต่ผักเนี่ยเยอะมาก ผักอันไหนบ้างที่เราจะใส่ในแกงข้าวคั่วค่ะ
วันนี้เราจะใส่หยวกกล้วยค่ะ
หยวกกล้วยนี่เราทำไว้แล้ว
ผักกูดค่ะ
ผักกูด และปลาน้อยเนี่ยค่ะปลาน้อยข้าวคั่วด้วยเหมือนกันเนาะ
ค่ะปลาน้อย ค่ะมะเขือพวด้วยค่ะ
มะเขือพวงด้วย คือตัวพริกกระเทียมหอมเราจะมาโขลกอย่างนั้นไหมคะพี่รัน
โขลกค่ะ
อันนี้เนี่ยพี่ตาลตำเป็นพริกแห้งหอมกระเทียมกะปิ
ค่ะ
คืออารมณ์เป็นเหมือนแบบเครื่องแกงอะเนาะ
เครื่องแกง
ตำแหลกพอประมาณนะคะ แต่ไม่ถึงกับละเอียดมาก อันนี้แหละเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในน้ำที่กำลังเดือดนะคะ เป็นอาหารที่ไม่จำเป็นต้องอยู่บนดอยก็ทำกินได้เนาะ เพราะว่าเครื่องเนี่ย
ได้ค่ะ
มันไม่ได้มีมีสมุนไพรเฉพาะตัวเฉพาะอย่าง
ใช่
เนาะ ถ้าไม่ใช้ผักกูดเราใช้อะไรได้อีกพี่พี่ตัน
ที่จริงผักอ่าได้ใช้ได้ทุกชนิดเลยนะคะจะผักกาดหรือว่าผักอะไรถ้าเราชอบเราก็ใส่ได้หมดแล้วค่ะพี่โนใส่ปลาเลยค่ะ
อืม อืมผักกาดก็ได้เนาะ
ใส่ปลาก่อน
ใส่ปลา ใส่มะเขือพวงนะคะ
ต่อด้วยหยวกกล้วยเลยก็ได้ค่ะ
โอ้สีน่ากินมากเลยอ่ะ มีเขียว มีแดง มีขาว
ผักกูดนี่เราจะใส่ทีหลังนะคะ
เพราะว่ามันแป๊บเดียวก็สุกเนาะ
ใช่ค่ะ
แกงข้าวคั่วตอนนี้เดือดแบบพลุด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 เลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ข้าวคั่วนะคะ เดี๋ยวโนชิม ชิมแบบที่ยังไม่ใส่ก่อน
ชิม ค่ะ ชิมน้ำก่อนว่าขาดอะไร
ปุ๊บ ชิมน้ำก่อน เผ็ด แล้วก็เค็มเค็มหอมหอมกะปิ อืม ทีนี้ถ้ารสรสชาติจริงๆของแกงมันจะเป็นยังไงพี่นัน
ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ มันก็จะแบบไปแบบอะไรนะข้าวคั่ว
แล้วถ้าใส่ข้าวคั่วมันจะช่วยไปเพิ่มรสชาติด้วยไหม
ใช่ค่ะเพิ่มรสชาติเลยเพิ่ม
หรอ เดี๋ยวต้องลองชิมแบบข้าวคั่ว อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆอ่อมค่ะ รสชาติมันเหมือนอ่อม อันนี้น่าจะสุกยังคะหยวกกล้วย
ใกล้สุดแล้วค่ะคือตามด้วยผักกูดเลยค่ะค่ะ
ใกล้สุกแล้วใส่ผักกูดได้เลยเนาะ ป๊าบเขาให้ นี่
ตามด้วยข้าวคั่วเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ข้าวคั่วนี่คือจะให้ใส่แบบมีน้ำหรือว่าใส่แบบ
นี่ เอาแบบที่พี่ตาลกิน
อันนี้
คือที่พี่ตาลถามเพราะว่าบางคนก็ชอบข้นๆ บางคนก็ชอบใสๆ
ใช่ค่ะ
โห นี่พอใส่ข้าวคั่วลงไปสังเกตว่าน้ำข้นขึ้นเลย จากตอนแรกน้ำจะใสๆนะ อันนี้น้ำเป็นสีแบบสีนมๆเลยอะ หนูชิมได้ไหมอันเนี้ย
ได้ค่ะชิม
ชิมเลยนะ อันนี้มันเผ็ดเค็มแล้วมันก็หอม หอมกลิ่นข้าวคั่วนะคะ แล้วก็มีความแบบนัวๆนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ แกงข้าวคั่วของเรามาแบบชามใหญ่มาก น่ากินสุด มากินนี่บ้าง แกงข้าวคั่ว คือทิ้งไว้นานนี่ข้าวคั่วนี่อืดเลยเนาะ เหมือนข้าวเบอร์ที่เป็นข้าวของเวลาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จเขาจะทำกับข้าวคือข้าวเบอร์ใช่ไหมพี่ตาล
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นแบบ เอ่อพอข้าวข้าวคั่วมันอืดนิดนึงมันจะมันจะเละๆหน่อยอะค่ะ อันนี้แปลกมีความหอมเค็มเผ็ด แล้วก็พอเจอกับผักอย่างเช่นหยวกกล้วยเนี่ยที่มันจะกรอบๆหน่อย ได้ความหวานจากผักนิดหน่อยค่ะแต่ไม่เยอะมาก
จะหอมกลิ่นข้าวคั่วค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นข้าวเบิร์ดเนี่ยเราจะไม่คั่วข้าวค่ะ เราจะใส่เอาข้าวสางใส่ไปในหม้อเลย แต่ถ้าเป็นข้าวคั่วก็คือเราจะมาคั่วข้าวก่อน
อืม
คั่วข้าวแล้วก็เอาไปตำตำตำ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาแกงอีกทีค่ะ มันก็เลยจะหอม
อันเนี้ยถ้าเทียบสองอันนี้นะหนูว่าอันเนี้ยจะถูกปากคนทั่วไปมากกว่าเพราะรสชาติมันจะแบบมันชัดเจนอ่ะมันจัดจ้านอันเนี้ยรสชาติมันมีความมันมันเป็นหอมนะหอมเค็มเผ็ดแต่อันเนี้ยมันมีความนัวความแบบหลายๆอย่างอ่ะ
ค่ะ รสชาติจัดจ้านเหมือนส้มตำ
จัดจ้านอันนี้จัดจ้านเลยเหมือนถ้าแบบเทียบก็คือพวกแกงอ่อมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากแกงอ่อมแกงเห็ดอย่างเงี้ยอย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ